ได้พวกแฟนเพิ่นก็ได้
จ้ะ
โชคหมานเข้าสามตัวเนาะ
แต่เขาของปู่อือลือ
เก้า แม่นของปู่หรือของแม่ไร่หกหนึ่ง
แต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งพี่แต้มหนึ่งของปู่ฤาษีหกสาม
จ้ะ
หกหนึ่งหกสองหกสาม
ปู่ลือเพิ่นให้หกสองเนาะเก้าหกสอง
จ้ามันมันเข้าหกสอง
อ๋อ
อืมมัน
เพิ่นเขียนให้เมื่อนั้นที่เฮาแปลแปลซอยกันเนาะ
พิมพ์หก จ้าแม่น
หกหกหกสอง
หกหกสองปู่เขียนให้อ่าหกหกสองพอดี
หกหกสองเออแม่น
แต่ว่า
ก็เลยมาแปลให้เป็นเป็นหกเก้าสองแม่นบ่
เก้าเก้าสองหกเก้าสอง
เออเออเออหกเก้าสองนั่นล่ะพอดี
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้เขียนลงมีแต่เว้า
แม่นแม่นบ่ได้เขียนเป็นเก้าหกสองแต่ว่าเป็นเป็นหกเก้าสองแต่ว่า อ่าน้องมิ้นก็เลยสลัดดินกลับไปกลับมา
ค่ะ แต่ว่า
เออเพิ่นเล่น
อืม
ก็แต่ว่าก็ได้แจ้งทาง
กลับไป
FC อยู่แต่ว่าเฮาแฮ่งบ่ได้เขียนเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นก็เลยได้ตรงๆจ้ะนั่นล่ะก็ที่ผ่านมาก็ก็จะเข้าเลขน้องมิ้นอ่าน้องมิ้นว่างวดนี้ปู่ก็จะให้อีกว่าซั่นอ่าคุยกันอยู่เมื่อคืนนี้มามามานอนบ้านน้องมิ้นเมื่อคืนนี้มาไล่มาแต่เมื่อวานนี้
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยว่างวดนี้ปู่ก็สิให้อีกว่าซั่นอ่าเพิ่นว่าอยากอยากมาซอยทางวัดทางบ้านปากข้าวเรือโบราณ
ค่ะ
เออเพิ่นว่าอยากมาซอยสร้างบารมีอยู่นี่อ่าตามที่จริงอ่าที่แม่ไร่ที่ที่ผ่านมาก็อันก็ปังอยู่เนาะงวดเข้างวดบ่แต่ว่ามาของปู่ลือแต่พัดเพิ่นมาลงเต็มๆคือเข้าสามตัวเลย
เพราะว่าใน
อืม
ออกพรรษาแล้วแม่น
กระโดนแล้วเพิ่นบ่ได้อัน
แม่นโดนแล้วที่ปู่เพิ่นบ่ได้ลงเพิ่นก็ว่าช่วงเข้าพรรษานี่เพิ่นเพิ่นสิขอว่าแต่ออกพรรษาแล้วเออเพิ่นก็สิให้จั่งซี้นะให้ลูกให้หลาน
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้องมิ้นว่าถ้าปู่มาจั่งซี้นี่ก็สิเข้าอีกเด้อแม่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
อ่าดีบ่ดีเพิ่นสิให้สามตัวอีก ก็เลยว่าขอบารมีปู่ช่วยให้ให้แตกจักอีกจักสองงวดก็ได้สามตัวนี่
ค่ะ
พอได้ทางวัดทางวาเพิ่นก็ได้มีอ่านี่แหน่จั่งซี้นะอ่าคนก็สิได้หลั่งมาแหน่เนาะอืมบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานทางวัดนะนั่นล่ะก็ก็สิเข้าอีกงวดนี้ก็ขอบารมีปู่อ่าช่วยอืมให้พวก
ค่ะ
FC ทั้งหลายก็ก็ให้มีโชคมีลาภเนาะอืม
แต่บัดนี้สิถามแม่ไลว่า ก่อนที่แม่ไลจะเดินทางมาแม่ไลมีฝันมีหยังบ่ค่ะ
ฝัน ฝันอยู่ แต่ว่างวดวันนี้ <laughs> ฝันบ่กลับว่าฝันว่าหมู่มาบอก24เนาะมันออก26อะ
ค่ะ
อันฝันอยู่ฝันว่าปู่กับย่านี่ล่ะไป อันคนมาหลายหลายเต็มนะมื้อนี้ว่าซั่นว่าคือจั่งเพิ่นมาต้อนรับนี่แหม
ค่ะ
เออนั่นล่ะคือจั่งเพิ่นมาต้อนรับจั่งใดก็มาหลายแต่เดียวเข้ามามีคนเต็มเต็มวัดนี่แหมอืมก็เลยว่าป๊าดอันลูกหลานคืออ่าสิได้มีอันนี้คักแน่แท้ว่าซั่นบุญบารมีคักแน่แต่คนมาเต็มวัดเต็มวาว่าซั่นก็เลยฝัน ฝันแล้วแล้วบัดปู่ย่าเพิ่นก็เลย มีมีผู้ชายผู้หนึ่งใส่ชุดขาวย่างมาหา
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ๊ยลูกหลานเอ้ยซั่นมาซอยสร้างซอยแปลงอ่าทางพี่แหน่เด้อว่าซั่นอันทางพุ่นก็อันมีแล้วก็ทางพี่ก็มาซอยสร้างปู่กับย่าอยู่พี่แหน่ว่าซั่นสิแม่นปู่ภูมิอยู่นี่ก็บ่จักเพิ่นใส่ชุดขาวมา
ค่ะ
อืมลูกหลานก็อยากได้ตัวดับตัวดีอยู่แล้วปู่เฮ็ดจั่งใดสิได้สิได้มาสร้างซอยปู่อยู่ทางพี่ก็เลยว่า อืมบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเออปู่ก็สิให้ลองเบิ่งเด้อว่าซั่นอืมปู่ให้ลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า อืมตัวใดล่ะปู่ลูกหลานก็สิได้เอาไป อันจัดให้ปู่ซั่นสิลองไปซื้อรางวัลค่าถือรางวัลใหญ่ซั่นดอกว่า
ค่ะ
อ่า เพิ่นเลยเขียนให้
เพิ่นเขียนให้แล้ว
เขียนให้ตัวเดียว79
เจ็ดเก้า
โอ้ เพิ่นเขียนให้เลย
แม่น
ตัวสีใด
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เพิ่นเขียนให้เพิ่นบ่ได้บอก แต่เพิ่นเขียนใส่ขี้ดินให้เป็นเลข79
อ๋อ เขียนใส่ดิน
แม่น
ปู่เขียนดี
แต่ว่าเลขข้างบนนั่นเลขข้างบนก็มียาอีกผู้หนึ่งมาเขียนให้คนละองค์กัน แต่ว่าผู้ปู่นี่สุดขาวใส่เขียนให้ใส่ดินเพิ่นเขียนให้79แต่ว่าอีกอีกอีกย่าผู้หนึ่งมาใส่เสียบักกะแลงผู้เฒ่าเฒ่าเด้
ค่ะ
ซักอันซักไม้เพิ่นทำมาแนวนี่ก็เลยขอนำย่าอีกว่าลูกหลานอยากได้สามโตว
ค่ะ
เออสิมาซอยย่าสร้างปู่สร้างทั้งที่ก็เขียนให้ลูกให้หลานเนี่ยเปียงย่าเอ้ยก็เลยว่าจั่งซี้ดอก อันเลยว่าย่าคือบ่เคย อันอันให้เลขลูกหลานจักเที่ยว่าซั่นเอาก็ให้ลองเบิ่งจักเที่ยแหน่ย่าหาลูกหลานได้มาสร้างซอยก็เลยว่าจั่งซี้ดอก
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเขียนให้เป็นเลข753
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
แม่น
ที่เพิ่นเขียนให้
แม่นผู้ย่าน่ะที่แรกว่าสิบ่ให้ดอก ก็เลยว่าลูกหลานจะมาซอยสร้างเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยบอกเลขจักเที่ยว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เอาย่าสิได้มาอันจั่งใดล่ะย่าคือบ่เคยบอกเลขจักเที่ยว่าซั่นเอาแล้วว่าลูกหลานลองเบิ่งอันซื้อตัวใดลูกหลานก็สิซื้อลองเบิ่งย่าเอ้ยคันค่ามันเข้าว่าซั่นว่าค่ามันได้ค่ามันซอยย่าสร้างอยู่นี่เพิ่นก็เลยเขียนให้753แต่ว่าผู้ปู่เขียนให้79แต่ว่าผู้ย่าเขียนให้ 753แม่น
ค่ะ ผู้ปู่เขียนให้อยู่ข้างล่าง ผู้ย่าเขียนให้อยู่เทิงๆ
แม่นเออเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยบอกเลขจักเที่ยว่าซั่นแล้วว่าลองเบิ่งเด้อว่าซั่นแม่นก็เลย
ย่านั่นบ่
ปู
เขียนให้753
ปูเขียนให้เจ็ดเก้าบ่ครับ
แม่นปู่เขียนให้ 79 ย่าเขียนให้753
ย่าล่ะครับ เจ็ดห้าสาม
จ้าบ่เคยบอกเลขจักเที่ยเด้อลองเบิ่งว่าซั่นแล้วว่าแหม
ค่ะ
เออแสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาสัมผัสแม่ไลเพราะว่าแม่ไลมาซุเที่ยอยู่นี่เพิ่นบ่เคยมาจักเที่ย
ค่ะ
แล้วก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ยก็ฮอดแต่ฝันเมื่อคืนนี่
แล้วบาดนี้ที่มาไล่มามื้อนี้คือเห็นมีบายศรีมี
นั่นล่ะมีแนวทาง
แต่งเครื่องไว้นี่แม่ไล่สิเฮ็ดหยังจ้ะ
อันนี้ก็อันก็คือสิมาบวงสรวงปู่ย่าอยู่นี่แล้วก็สิมาแก้บน
อืม
น้องมิ้นเคยบนไว้ว่าคันเลขปู่ฤาเข้าจะมาทำพิธีบวงสรวงใหญ่ให้เพิ่นอยู่หม้องนี้ให้ภูมิเจ้าที่ปู่ย่าทุกพระองค์อยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็จะอัญเชิญปู่ฤามาซอยสร้างอยู่นี่
ค่ะ
นั่นล่ะแม่ไลก็เลยตอนตอนนี้น้องมิ้นบ่ทันมาฮอดผลไม้ก็ซื้อมาเต็มรถพู้นล่ะ
อ๋อรออันนี้เตรียมไว้ท่า
แม่นก็
มาตามสัญญาบ่ครับ
มาตามสัญญาค่ะเพราะว่าเสื้อผ้าก็เอามาอยู่เป็นเป็นเสื้อผ้าเป็นอันนี้ดอกเป็นเป็นเสื้อผ้ามือสองแม่ไล
ครับ
ค่ะ
ก็เอามาแจกนำเนี่ยก็สิให้ไทบ้านเพิ่นเอาไปให้เรียกเอาแต่ว่าก็มีแต่ตัวงามอยู่
มาถามเลข
เอามา
ค่ะ
เทื่อหนึ่ง
ก็ได้จ้านั่นล่ะแต่ว่าก็เลยมาทำพิธีทำพิธีอันตั้งเครื่องไว้ท่าน้องมิ้นน้องมิ้นยังบ่ทันมาฮอด
ค่ะสำหรับตัวเลขความฝันแม่ไล่ก็ได้มาแล้วเนาะ
ได้มาแล้วค่ะ เป็นความฝันได้ส่ำนั้นล่ะ753กับ79ค่ะ
เจ็ดห้าสาม
แม่นแต่ว่า
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้า
ผู้ปู่บอก 79ผู้ย่าบอก 753
สามเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าสามกับเจ็ด
จ้าลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้านะคะท่าน
เป็นแนวทาง
จ้าเป็น
เลข
ผู้ชม
แนวทางค่ะ
ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เออเป็นแนวทาง
อืม
แนวทาง
รัฐบาลไทยอ่า
753 กับ 79 ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดห้า
พี่น้อง
จ้า
สามกับเจ็ดเก้าสวัสดีครับ
ค่ะ
อะไร
แม่ไล่
ค่ะหวัด
ท่านผู้ใหญ่
ค่ะอันพอดี
ดีค่ะหวัดดี
บ้าน
FC มาใหม่เพิ่นถามว่าอั่นฝันว่าจังใดก็ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ฝันว่ามาหาปู่นี่ล่ะฝันฝันว่ามาวัดปันพระข้าวนี่ล่ะปู่ย่าก็เลยมาหลายหลายมาหลายเต็ม
ค่ะ
คนเต็มวัดนี่ล่ะบัดนี้พอดีก็เลยไป
ค่ะ
ก็เลยเห็นเห็นปู่ใส่ชุดขาวมา
ค่ะ
เออเพิ่นเลยย่างมาหา ลูกหลานก็เลยว่า ลูกหลานสิมาอ่าบวงสรวงอยู่นี่ล่ะปู่อืมลูกหลานมากราบมาไหว้ขอพรบารมีนี่ล่ะมาอ่าขอสู่ขอลาภเพิ่นก็เลยย่างมาให้นั่นล่ะก็เลยถามเลขเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นบ่เคยให้จักเที่ยว่าซั่นปู่คือบ่เคยให้จักเที่ยล่ะว่าซั่นก็เลยว่าลองเบิ่งในปู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่าได้มีโชค คันค่าลูกหลานได้มีโชคนำปู่นำย่าเพิ่นก็เลยเขียนให้น่ะ79เพิ่นว่าให้ลองเบิ่งเด้อว่าซั่น
ค่ะ เขียนให้สองตัว
เพิ่นให้เขียนให้สองตัวผู้ปู่น่ะจ้าบัดมีผู้ย่ามาผู้เฒ่าๆสักไม้กันเฒ่ามาใส่เสื้อบักกะแลงเฒ่าๆหลังค่อมๆนั่นล่ะก็เลยขอถามอันเลขนำเพิ่นอีกนะ
ตรงๆเลยเนาะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็บ่เคยบอกเลขคือกันเออเพิ่นก็เลยว่าลองเบิ่งว่าซั่นละว่าน่ะ
ค่ะแม่
ก็เลยว่าลองเบิ่งก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเขียนให้753
อยู่เรือโบราณนี่บ่ครับ
จ้าฝันอยู่เนี่ยฝันว่าแม่แม่ไล่มาแต่เมื่อคืนในความฝัน ฝันว่ามานี่ เดินทางมานี่
แม่ไล่มานอนคืนนึงแล้ว
แม่ฝันอยู่เรือนหรือฝันอยู่รถครับเนี่ย
ฝันอยู่บ้านน้องมินนอนอยู่บ้านน้องมินเมื่อคืนอยู่สารคามนี่
อื
อ่า
ม
เพราะว่าเดินทางมาแต่หมู่บ้านนี่
แต่ว่าก็คล้ายๆว่าในฝันน่ะคือมาฮอดแล้ว
คือคือเฮามาก่อน แม่นมามาฮอดก่อนจังซี่นะแล้วตอนจ้ามันเห็นคนเต็มเดินนำมื้อนี้อยู่อืมสิเป็น
อืมมาฮอดนี่แล้ว
ค่ะ
ปู่พญาคือแต่ผู้คนมาหลายหลายว่าซั่นบัดนี้ก็เลยเห็นปู่ขาวเพิ่นใส่ชุดสีขาวย่างมา
ครับ
นั่นล่ะแม่ไลก็เลยมาอั่นถามเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเขียนให้ใส่ดินเด้เพิ่นบ่นี่เด้เพิ่นเขียนให้เป็นใส่ดิน
เขียนให้ใส่ดินเลย
แม่นจ้ะ
เขียนใส่ดิน
79ตัวเดียว
เจ็ดเก้า
เขียน
แม่น
อืม
จังได
เพิ่นปู่เพิ่นนี่แหละว่าลองเบิ่งเด้อว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ค่ะ
อันนี้อันอันนี้ก็คือคือความฝันนะเพิ่นบอกว่าลองเบิ่งก็คือว่าให้ลูกให้หลานลองเบิ่งเพิ่นบ่เคยให้เลขจักเที่ยจังซี่นะเพิ่
ๆ ค่ะ
ครับ
โอ้
นว่าน่ะ
ค่ะแม่
ค่ะ ๆ
เออคันค่ามันถูกจังซี่นะความหมายเพิ่น
แต่ว่าขอเพิ่นก็เลยให้
ค่ะ
แม่นขอเพิ่นเพิ่นก็เลยให้
สาธุเด้อปู่เด้อ
บัดผู้ย่าก็เลยมาอีก
ครับ
ตั้งไว้กันเถอะ มาใส่เสียบักแรงมาย่านี่ก็บ่เคยให้จักเที่ย
อืม
ครับ
บ่เคยให้เลขจักเที่ยว่า
อืม
ให้ครั้งแรกเนาะแม่
ซั่น ก็ให้ครั้งแรกว่าซั่นว่า
ครั้งแรก
อันลองเบิ่งย่าก็ย่าก็บ่ได้เคยให้เลขจักเที่ยว่าซั่นก็เลยว่าลองเบิ่งอีกเด้อว่าซั่นเพิ่นเลยเขียนให้753จ้า
อืม
เจ็ดห้า
เพิ่นเพิ่นอยู่นี่บ่ครับ
แม่นสิแม่นอยู่นี่หรือแม่นจักมาแต่ทางใดแหมเพิ่นย่างออกมาแต่ทางนี่ล่ะมา
สาม
ทางเรือนี่บ่ครับ
แต่ปู่มานี่ล่ะจ้า
อ๋อ
ย่างมาใส่ชุดขาวแต่ว่าผู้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 เฒ่านี่ผู้หญิงนี่ใส่เสื้อบักกะแลงโบราณ
ค่ะ
อ่าจากไม้กันเฒ่าเฒ่าเฒ่านั่นล่ะเพิ่นเลยว่าลองเบิ่งหาหามันแม่นว่าซั่นละว่าน่ะนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้แม่ไลก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะแม่
เออเพียงแค่แนวทาง
ค่ะค่ะ
เพื่อปู่ย่าเพิ่นไปให้โชคนะครับ
ถ้ามักก็จัด
แม่
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยให้จักเที่ยเพิ่นว่ามาเที่ยนี้
ครับ
อืม
เที่ยแรกก็อาจสิมาต้อนรับลูกหลานสิมาบวงสรวงมื้อนี้ก็เป็นไปได้
อืม ครับ แม่ก็เดินทางมาจากไกลเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ๆ
แม่นจ้า
มาจากอำจังหวัดอะไรครับแม่
จังหวัดพู้นแหล้วอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำภู
อ๋อ มาจากหนองบัวลำภู
อ๋อค่ะ
จ้ามาไกล
นะครับแม่
ทางก็บ่แม่น300กิโลพู้นติ
ครับ อืมโมแน่เนาะครับเนาะปูเพิ่นอาจจะสงสารเนาะครับเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภนะครับ
จ้า จ้าแม่นแม่น แม่น
ว่าเพิ่นดึงสายบุญมา
สำหรับ แม่นดึงสายบุญมาอ่าน้องมิ้นก็ฝันดีคือกัน
ครับ
เออสอนให้แม่ฟังอยู่เดี๋ยวค่อยจะเอาจากปาก
ไปไปถาม
ครับ
น้องมิ้น
เพิ่นเนาะ
แม่นเ
เพิ่นก็
ค่ะ
พิ่นฝันเอ่อเพิ่นฝันเกี่ยวกับปู่ลือว่าสิมาให้โชค
กำลังเดินทาง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอ
อีกว่าซั่นจ้า
ตอนนี้เอา
เบิ่งตัวเลข
ของครูกับยามาบอกแม่ไล่ก่อนนะครับเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
สำหรับตัวเลขของน้องมิน
อ่ะแม่
เออค่ะ
นะคะ เดี๋ยวให้รอในคลิปต่อไปนะ
จ้ารอน้องมินก่อน
ความ
อ่ะแม่ตัวเลขของแม่นะ
คะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แกนะ
จ้า
อ่า
อ่ะโชว์ FC บ้าง
ดู
อ๋อ
เลยครับ
ตัวเลขของ
ปู่ย่ามาบอก
จ้า
แม่ไรก่อนนะคะท่านผู้ชม
อยู่
อันนี้เลขฝันเด้อค่ะ
ใครเข้ามานะคะ จะเป็นเลขฝันเนาะคะเนาะ
ค่ะ ฝัน แม่ไลฝันเนาะค่ะ
แม่ไรฝันดีนะคะ ฝันได้เป็นตัวเลยเนาะนะคะ
จ้า
อ่ะก็บ่หลายตัวเนาะแม่เนาะเพิ่นให้เจ็ด
ค่ะ
จ้าฝันเท่านี้
เก้าครับ
ค่ะ
สามตัวกับเจ็ดห้าสาม
จ้า จ้าเพิ่นว่าลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นบ่เคยให้จักเทื่อว่าซั่น
ค่ะ
ให้ครั้งแรก
จ้าให้ครั้งแรกเด้อค่ะนี่เด้อ
โอเนี่ยนะครับเนาะ
พัดบ่ได้ถามเพิ่นว่าปู่หยังย่าหยังค่ะบ่ได้ถาม
ครับ
ค่ะ
บ่ฮู้ชื่อเพิ่น
บ่รู้ชื่อเพิ่นค่ะ แต่ว่าในความฝันฝันว่าเพิ่นย่างมาก็เลยขอแม่ไลล่ะเป็นผู้ขอเพิ่น
ค่ะ
ว่าอยากมาสร้างวัดสร้างว่าบ้านปะข้าวนี่อยากมาซอยบารมีทางพี่
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
จ้า
เป็นตัวเลขเป็น
ครับเป็นความฝันของแม่นะครับ
จ้าเป็นความ
แนวทางนะ
ขอ
ฝันค่ะ
ค่ะเป็นความฝันของแม่
ขอให้โชคดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
FC ก็มาเบิง
ขอให้โชคดีขอให้มันหมาน
วิจารณญาณในการ
ครับ
เด้อ
สาธุ
รับชมนะค
ค่ะ
สาธุ สาธุ
ะ
จ้า
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้
ขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณแม่ไลหลาย
จ้า
ๆ ค่ะ
มื้อนี้แม่ไลก็มาแก้บนเนาะ
ค่ะ
ค่
จ้า
ค่ะมา
ะ
อ่ามา
แก้บน
แก้บน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวนะคะผู้ใด
มาแก้บนปู่เพราะว่าถ้า
ค่ะ
ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
ถ้าปู่อือลือเข้าสามตัวแล้วไม่ไรจะมาบวงสรวง
ก็ให้รอสัก
อ๋อ
ค่ะ
อ่าใหญ่อยู่นี่ล่ะจ้า
ปู่อือลือเนาะ
รอถาน้องมิ้นจังไดก็มาฮอดค่ะ
รอความฝันของน้อง
เป็นหมอลำเด้อครับเด้อ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มีหมอลำมาแก้บุญปู่ย่านำคือ
นั่นมีหมอลำพร้อม
ค่ะโอ้
กันค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหมอลำ
ค่ะเอาขอบคุณแม่ไลหลาย
ครับ เอาไว้แคปหน้าจอนะครับนะครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าสาม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
รอถาผลไม้
ค่ะแนวทางแม่ไลเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าสามนะครับปูยามาบอกเขียนเป็น
ความฝันแม่ไลค่ะ ค่ะ
เรือโบราณนะครับแม่ไรฝันนะครับ
ค่ะ เรือโบราณเด้อค่ะเด้อบ้านปลาข้าวค่ะ
ได้ตามนี้ มาบอกเป็นตัวเลยนะครับเขียนลงดินให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ เพลงแล้วพี่น้องค่ะ ลงคลิปก่อนเด้อค่ะ เด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ แนวทางเด้อป้าทิพย์ Channel ขอคนละไลค์ละแชร์เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ.